สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาพบกับสุนัขพันธุ์ Rafeiro do Alentejo ครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อ อเลนเตโจ้ mastiff เขานั้นเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศโปรตุเกส โดยเฉพาะในภูมิภาคอเลนเตโจ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีภูมิอากาศร้อนและก็แห้งครับ เราไปดูประวัติของเขากัน ราเฟโร โด อเลนเตโจ มีประวัติยาวนานครับ ที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องฝูงปศุสัตว์จากสัตว์นักล่า เช่น หมาป่าและก็หมีครับ โดยได้รับการเลี้ยงดูเพื่อให้สามารถทำงานได้ดีในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก โดยพันธุ์นี้เป็นที่รู้จักกันในเรื่องของความกล้าหาญและความสามารถในการปกป้องทรัพย์สินและก็สัตว์เลี้ยงครับ สุนัขพันธุ์นี้มีขนาดใหญ่ โดยทั่วไปเพศผู้จะมีความสูงระหว่าง หกสิบหกถึงเจ็ดสิบสี่ เซน และเพศเมียนั้นมีความสูงระหว่าง หกสิบสี่ถึงเจ็ดสิบ เซน น้ำหนักของสุนัขเพศผู้นั้นจะอยู่ระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมครับ และเพศเมียจะมีน้ำหนักระหว่าง สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า กิโลกรัม ขนของลาเฟโรนั้นหนาและก็สั้น โดยมีหลายสีครับ เช่น สีดำ เหลือง ส้ม และก็สีผสม หัวของสุนัขพันธุ์นี้มีขนาดใหญ่และก็แข็งแรง มีปากที่กว้างและฟันที่แข็งแรงครับ ลาเฟโรนั้นเป็นสุนัขที่มีความเป็นมิตรและภักดีต่อเจ้าของ แต่ยังคงรักษาความเป็นสุนัขเฝ้าระวังได้ดีครับ มันสามารถทำงานได้อย่างอิสระและมีความคิดริเริ่มสูง จึงเป็นสุนัขที่เหมาะกับการใช้เฝ้าบ้านและปกป้องสัตว์เลี้ยงในพื้นที่กว้างครับ ลาเฟโรต้องการการออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อรักษาสุขภาพและพลังงาน โดยควรมีพื้นที่ให้มันนั้นได้วิ่งเล่นอย่างอิสระครับ ต้องให้อาหารที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับขนาดและอายุของสุนัขเพื่อให้มันนั้นได้รับสารอาหารที่เพียงพอ ขนของลาเฟโรนั้นต้องการการดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการพันกันครับ สุนัขพันธุ์นี้มีสุขภาพแข็งแรง แต่เหมือนกับสุนัขพันธุ์ใหญ่ทั่วไป พวกมันอาจจะประสบปัญหาสุขภาพบางอย่าง เช่น การเสื่อมของข้อสะโพกและข้อศอก ดังนั้นควรพาไปตรวจสุขภาพประจำปี และการดูแลจากสัตวแพทย์อย่างสม่ำเสมอครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับราเฟโร โด อเลนเตโจ เขานั้นเป็นสุนัขที่มีลักษณะพิเศษ และมีความสามารถในการปกป้องที่ดี ซึ่งทำให้มันนั้นเป็นที่นิยมในภูมิภาคที่ต้องการสุนัขเฝ้าระวัง และก็ปกป้องทรัพย์สินอย่างมากเลยครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ